มื้อนี้นางก็สิมาเอาะแมงข้าวสาร แมงอัน อ่า หัวควาย เอิ้นแบบบ้านนอกเนาะพี่น้อง แมงเหนี่ยว แมงหน้างามสอน มาไปสอนเมื่อวานนี่ล่ะค่ะ สิเอาะแมงวันก็เยอะๆ มีกุ้ง มีซีว มีปลาดุกน้อยค่ะ เอาะอ่อม ข้างหม้อเรียบร้อย ใส่มะขามอ่อน ต่อไปก็คือใส่หม้อเลยค่ะ ครัวนางสิมีเสียงน้ำ น้ำตกตาด น้ำไหลค่ะ <laughs> ว่าว่า ว่าแล้วว่าน้ำตกตาด นางสิเปิดน้ำน้อยๆไว้พี่น้องมันสิไหล มันก็สิไหลไปนี่แหละเป็นตาม่วนนะพี่น้อง ไหลก็คือมันไหลอยู่ในหั้น ลง ลง ลงอัน ห้วยลงร่อง หม้อก็กำลังเดือดค่ะ แงบๆๆอยู่ เทก่อนนะคะเนาะ เดี๋ยวจะคนมือยังเปื้อนอยู่ ต่อไปก็คือใส่ปลาแดกค่ะ ใส่หน่อยหนึ่งบ่ต้องใส่หลายย้านเพิ่นเค็ม แล้วก็ใส่ชูรส แป้งนัวค่ะ ใส่เยอะๆบ่ ใส่น้อยๆ จะส่ำนี้ล่ะค่ะ สิได้กินอยู่นะคะ เพราะปลาซิวเนาะ อันแมงนี่มัน มันบ่โดนเดะเนาะ มันก็สุกแล้วค่ะ ผักอีตู่ค่ะ ม้วนท้าย ออก ๆ แล้วเด้ พดแล้ว โอ้ แต่ว่าปลาอันดุกนี่สิสุกบ่ ใหญ่โพด ชิมมันก่อนจักหน่อยก่อน โอ้ย สิไปปิดน้ำให้มันดังแท้นะ หอมเลยค่ะ หอมผักอีตู่เลยพี่น้อง หอมแล้วค่ะ สุกแล้วบ่ มีเหนียว มีกุ้ง มีซิว พี่น้อง มีอั่นแมงหน้างาม มีแมงข้าวสาร มีแมงหัวควาย เขาเอิ้นว่าแมงหัวควายก็คือสิบ่เข้าใจเนาะพี่น้อง ถ้า ถ้าว่าบางคนก็ได้ แมงหัวควายก็คือแมงเหนียว แมงหยังนั่นแหละ รวบรวมเอิ้นแบบบ้านนอกเนาะพี่น้อง แซ่บแซ่บ เอาะ เอาะแบบลาวๆ เอาะแบบบ้านนอกพี่น้อง เอาะแบบอยู่ไร่อยู่นานะ หอมกรุ่มๆค่ะ โอเคพี่น้องชิมแล้วแล้ว กินกันเลยค่ะ สุกแล้วเรียบร้อยค่ะ เอาะ แมงข้าวสาร เอาะแมงหน้างำ เอาะปลาซิว เอาะแมงหัวควาย เอาะรวมมิตรค่ะ แบบบ้านนอกบ้านนา มีผักอีตู่ตกแต่งข้างๆค่ะ เรียบร้อยค่ะ มาเด้อมาเด้อ แต่เรียบร้อยค่ะ ข้าวมานี่ บ่ติดไม้เลยข้าว มาเด้อมาเด้อ สบายดีทุกผู้ทุกคน สะบัดกล้ามใหญ่จากมวยปั้มที่พี่น้องเองนะ สบายดี เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนทั้งลาวทั้งไทยและต่างประเทศค่ะ มาพบกับพ่อกับนาตาลียามเช้ามื้อนี้ กินอ้อ อ้อแมงหนางำ อ้อแมงหัวควาย อ้อแมงข้าวสาร อ้อปลาซิว อ้อรวมมิตร มีกุ้งมีเหนียวนะพี่น้องแซ่บแซ่บมานะมา นั่งหมักแบบบ้านนอกบ้านนอกพี่น้อง แซ่บแซ่บ เออลืมบอกพี่น้องว่าใครอยาก ใครอยากจ่อยใครอยากผอม ให้ต้มไข่กินก่อนยามมื้อเช้าซุมื้อซุมื้อมื้อละหน่วยนะเนาะค่ะเนาะกินก่อนข้าว อยากกินบ่หลาย นาตาลีเฮ็ดก็เห็นผลอยู่แต่ว่านางก็เฮ็ดคลิปอะ บ่มีเวลาพี่น้อง อืม เฮ็ดคลิปก็กินคือเก่าหั้นนะ แซ่บ หน้ายังบ่สวยน้ำยังบ่อาบกินก่อน กินบ่พี่น้อง ก็สิพานะมีคนมาอั่น มาท่าเบิ่งดวงเบิ่งไพ่ เพิ่นเพิ่นอกหักเรื่องความรักมาแต่เช้า โอ๊ยแมงวันสะบัดวนจ้ะค่ะ รถ แซ่บอีหลีพี่น้องผักอีตู่ อืม เด้อกินข้าวเด้อแป้ง กินข้าวเด้อสู ลูกหลานจะมายังสู่เซล สิมาเอาหยัง บ่เป๊ะ สิมาเอาหยัง กูจะเข้ามานี้ ว่าจะเข้ามาทางหลังนี่นะยังจะพาได้กินข้าวก่อน ว่าอยู่แล้ว คือเขาบอกมาเอา หลานมันสิมาเอาตู้เสื้อผ้า เพราะว่านาตาลีมาอยู่เรือนเพิ่นเด้ โอ๊ยแมงวันเขียวใหญ่ เพราะว่าเครื่องของก็ยังบ่ได้เก็บไปเบิดเลยยังเบิด อ้าวพี่น้องลืมว่าลืมลืมอีหยัง อ๋อนะ ลืมใส่หมักพริก ลืมคักลืมแน่ แต่ก็แซ่บเดะ ต้องใส่ดอก เอ๊าะแมงนะอันแมงอันนี้ แมงข้าวสารแมงนี่มันจากมุ่นเนาะพี่น้องเนาะมันน้อยเด้ตัวน้อยๆนะ มุกก็ได้ นางตะลีอยากเหมาะ อ๋อเอา ไปทอดกับแม่แล้ว กับหลาน แมงวันคักขนาดเลย จำผู้บ่าวมาวนเลยแมงวันนี่ก็ได้วุ่นวันวุ่นวัน แมงวันแมงวัน บ่าวเขามาหล่อแท้ โอ๊ย นั่งไม่จับจักดีดอกแมงวันมันสกปรกไม่จับ มันบ่สะอาด เข้าทางนั้นบ่ เอาโลด โอ้ยแมงวันที่เข้าปาก เอาตัวใด เอาอยู่เฮือนพู แซ่บแซ่บ แซ่บเนาะ
เจ็บแบ่งว่าจะโตมาขัวนั่นน่ะขัวเองขัวบอกหรือไปเอามากินแล้ว
พระหันกอท่านยังถ่ายคลิปอยู่
เอาตัวนี้ก่อนเนาะ
แล้วไหนไปเอาดอก ว่าเรามาอยู่เฮือนเขาเนาะพี่น้อง เขาก็มาเอาเครื่องของเขา เครื่องของเพิ่นเฮือนหลังนี้นะนาตาลีมาอยู่ เพิ่นน่ะอยู่กับผัวเพิ่นลูกน้องหลานสาว อยู่หน้าอยู่หน้า นาตาลีก็เลยมาอยู่เฮือนหลังนี้ เพราะเพิ่น เพิ่นมีเฮือนสองหลังอยู่หน้านะพี่น้องเฮือนเฮือนเวลาทรงใหม่ทรงอัน ทรงใหม่ทรงกำลังฮิตกันแหละมีหลังนึง แล้วแล้ว แม่แม่เพิ่นสร้าง แม่เพิ่นละสร้างไว้น้องของนาตาลีแหละสร้างไว้ แม่เพิ่นนั่นแหละสร้างไว้ว่าง่ายๆสร้างไว้ก็บ่ได้อยู่พี่น้อง ไปปะเฮือน ไปแล้ว ไปปะเฮือนไปปะลูกปะเต้า ไปแบบบ่กลับคืนมานะไปเลย ไปบ่ได้กลับมาดอกไปเลย กะปะแต่เครื่องของเป็นตู้เสื้อผ้าเป็นหม้อแหกเตะกระปุยังเบิดยังหลายๆยังยังบ่ได้ขนหนีนะพี่น้องยังเต็มเบิดในเรือนอยู่ ผ้าห่มหมอนมุ้งเครื่องใช้เครื่องซอยเครื่องเฮือนน่ะยังเต็มเบิด แต่เขาถามว่า นาตาลีมานอนอยู่นี่บ่ย้านบ่ ก็บ่ได้ย้านธรรมดา เบิดแล้วพี่น้องแซ่บ แบบว่าเพิ่นก็พอมีเงินแหน่นะแม่ของหลานสาวเนี่ยพอมีเงินแหน่ เพิ่นก็สร้างเรือนสร้างหยังติดออกติดแอร์ไว้คักแน่หั้นแหละ ผัวเพิ่นก็เป็นคน หาเงินหาคำเก่งแหน่จักหน่อยนะพี่น้องก็เลยไปหลงรักหลงแพงติดเมียน้อยห้อยเมียปลายหลายคู่หลายคนติดบ้านนู้นติดบ้านนี้เจ้าว่าข้อยข้อยว่าเจ้าเถียงกันไปเถียงกันมาซั้นแหละ สุดท้ายกัน นอกใจกันนะพี่น้องตบตีกันอึกทึกอยู่ ขนาดเมียมีท้องเพิ่นก็ยังบ่มีเมียน้อยเพิ่นน่ะพี่น้องมีเมียน้อย เมียมีท้องในรถถือนั่งถือพาไปนำรถก็ เข้าในเมืองเข้าในสวรรค์ เขาก็บ่ได้เกรงใจเด้พี่น้องผู้เป็นผัวนะ ขับโตน แบบว่าทางมันเป็นขุมเด้ขับโตนขุมให้เราเจ็บท้องนะให้เมียเจ็บท้องให้มันให้มันกระแทกหั้นนะโตนขุมโตนโศกบนทางบ่ดีก็แฮ่งโตนทางบ่เพียงก็แฮ่งโตนว่าซั่นเฮ็ดใส่หั้นนะพี่น้อง ทางอันน้องสาวนาตาลีพรเทือนมามาแล้วก็มาไห้เพราะมันเจ็บเด้ พารถขับแรงๆแล้วก็โตนโศกโตนแบบขุมทางบ่ดีทางดำบ่ดีเลยพี่น้องมันเป็นบวกเป็น ที่จำนี่นะ โตนลงก็เจ็บในท้องท้องใหญ่เลยพี่น้องท้องแปดเจ็ดแปดเดือน ไห้ สุดท้ายก็ เมียตายเพิ่นก็ไปเอาอั่น กับ เมียน้อยผู้บ้านใกล้กันนี่แหละ เว้าง่ายๆอันเฮ็ดให้ น้องผู้ตายนี่ก็เมียน้อยแหละเฮ็ดให้ตายพี่น้องใส่เครื่องใส่ของใส่บ้านใส่ของไปจ้างหมอพู้น เบิดหมื่นกว่าบาทบ่ไปเฮ็ดนะ ตายคาที่เลย เอาลูกไป อันกาวแมงวันติดเพิ่นไก่ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก็เนาะพี่น้องคลิปหน้าพบใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องกดกระดิ่งแน่เพื่อ รับชมคลิปใหม่ต่อไปค่ะ เพื่อเตือนคลิปใหม่ต่อไปผู้ขาว่าบ่เป็นฮอดช่วงนี้พี่น้อง สวัสดีค่ะพอเฮาเรียนแบบเขามาก็ว่าบ่เป็นแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ